อยากยอดโอยแดนไกลใครจะ
ถ่ายจริง ถ่ายไม่ติดหรอก นั่นนะ ถ่ายเยอะหรอพี่
สีดานั้นวันจะลอยลา
ตัวตั้งฉากแก ท่าทางมึงแข็งแรงเว้ย เงยหน้าขึ้นเห็นลม สั่งไม่ต้องสั่งไม่ต้องสั่ง อ้าวยกขึ้นนี่ ตัวตรงตัวตรงตั้งฉาก ขึ้นหน่อยพุงขึ้นหน่อย ไอ้
อย่างโอ้
ป๊อปอาย
หมดนี่ ฟังด้วยนะครับ นี่แล้วฟังด้วยนะไอ้ของง่ายๆแค่นี้ทำไม่ได้ผมบอกคานคานจริงๆนะปฏิบัติงานจริงนะพวกท่านต้องเจอยิ่งกว่านี้นะครับไฟไหม้ทั้งควัน นะครับ หายใจก็ไม่ออกเปื้อนก็เปื้อนเหนื่อยก็เหนื่อยนะมันมีเยอะแยะกว่านั้นอีกเอฟเฟกต์ที่จะมีตรงนั้นนะครับของง่ายๆแค่นี้เราฝึกให้พื้นฐานตรงนี้นิดเดียวทำไม่ได้ สั่งจัดแถวง่ายๆนะครับ คุยกันอะไรก็ไม่รู้ ย่อๆแย่ๆนะครับฝึกกับผมนะ อย่าให้เห็นนะครับถึงเวลาเล่นผมเล่นเต็มที่นะถึงเวลาฝึกก็ฝึกเต็มที่ เรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นนะครับฝึกเป็นฝึก แยกแยะให้ถูกนะครับครับแถวนี้นะครับ ซ้ายขวา นะครับเปิดแถวสองช่วงแขนนะครับ พลิกออกทางซ้ายทางขวาแถวนี้เป็นหลักเลยขึ้นมาดูเลยนี้เป็นหลักนะครับสองช่วงแขน เปิดแถว กลิ้งไป
ไปไป ไปที่แถวสิเรียนไปเรื่อยอ่ะแถวไปอ่ะ
นอนคว่ำลงนอนคว่ำลง
จัดแถวยังไงนักเรียนแขนขายังไงหน้ายังไงหันมาที่ไหน หันมาแถวหลักอยู่ไหนแถวหลักอ่ะ ใช้เสียงนักเรียนใช้เสียง สะกิดมันอย่างเดียว
นะครับลงไปได้เลย
กลับออกถึงเป้าแค่นั้นเองอย่าใช้เสียง
ต้นจากระเบียบแถวนะครับอยู่ในแถวยุกๆยิกๆนะครับทำอะไรขออนุญาตอย่าโดยพลการนะครับของง่ายๆแค่นี้นะครับมันส่อถึงว่าเราไม่มีวินัย ถือว่าผ่านให้ท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับ Y put up นะครับ เหมือนรูปตัว Y นะครับ put up ทุกอย่างเหมือนเดิม ส้นเท้าชิดแขนกว้างๆเป็นรูปตัว Y
ดีดีไอ้คนทำไม่ได้ทำไง
ลงไปค้างไว้ ลงไปค้างไว้
ลงไปค้างไว้อย่าให้ปลายเท้าอย่าให้ส้นเท้าลงพื้น ลงมาสินักเรียน
นะครับทำแบบนี้นะครับ เขาเรียก back roller นะครับเตะเอาลง นะครับ กลิ้งทางขวา10 รอบ นะครับกลิ้งทางขวา10 รอบ10 รอบ และให้ไวด้วยนะทราบ
ไปไวเลยไปไว ไอ้เรื่องลุกวิ่งนะไอ้เสร็จ
กลับที่เดิมกลับที่เดิม10 รอบ ให้ไวให้ไวเดี๋ยวลงไปเหยียบนะครับให้ไว จัดแถว จัดแถว ให้ไวไอ
นะ ตกลง ครบ123ครบ
ไอ้ชัดชะไอ้ชัดชัยมึงเดินทิ้งน่องทำไมวะ เดินธรรมดาดิ ดูมันเดิน
ทำอยู่แล้วชนะอีก ตั้งใจมากเกินไป ตั้งใจมากเกินไป เจอคนหน้ากูฝึกใหม่ตกใจอีก
โอ้ยจะเลิกอยู่แล้วจะเดินกลับอยู่แล้วไปเข้าแถว อายเขาอ่ะ
สงสัยชอบอาบน้ำมากกว่ามั้ง
จัดแถวดิจัดแถวดิจัดแถวดิ เดินมาเจอหัวหน้าเองหน่อยดิอายกลัวอะไร มาอะไรขนาดนั้นแถว
เจ้าหัวเราะที่ร้องไห้เลย มีกระบาดมันเร็วเอาเลยเอาคืนเร็ว เร็ว
ให้เราไม่น่าไปลพบุรีว่ะ
ข้ามีความสุขเหลือเกิน ที่ได้โดดน้ำ ไม่ได้โดดเลยตอนไม่ได้โดด
ที่ได้โดดน้ำ
เร็ว ที่เดิมที่เดิม คนมาขอคนมาขอเร็วเร็ว
ไป
<laughs> ยกว่าเลย
สบายสบาย ไม่เหนื่อย
ข้อที่สอง
ข้อที่สองดิข้อที่สอง ข้อที่สอง ขอเลยเรา ขอให้คุณโดนน้ำ
ดีมากไอ้หนู โดดน้ำนะสบายดี ข้าจะให้พรพวกเจ้าหนึ่งข้อ พวกเจ้าทุกคน จงไปโดดน้ำเดี๋ยวนี้
เงียบหายไม่ต้องตามที เนื้อไปได้ดี โอ้ที่น้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะให้มาตามมาจนทั่ว ข้ามีวิชามากมาย แสนดีใจ ได้เรียนวิชาชักว่าว เรียนบนตาเสกสาวิชาชักว่าว นานนานเข้าข้าก็ว่าวข้าเอง ต่างคนได้ข้าก็ได้ข้าใช้ชัก ชัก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 น้ำรักมามากมาย
เมื่อวาน พวกเราสารก็หมดเมื่อวาน ปีน้ำตาเหลือเพียงนิดหน่อย ปีน้ำตาเหลือเพียงนิดหน่อย ตาอย่างนี้ไม่มีร่องรอย ตาอย่างนี้ไม่มีร่องรอย เพียงเปลือกลอยที่เพิ่งผุดมา เพียงเปลือกลอยที่เพิ่งผุดมา กระเทียมหอมแข็งแรงกว่ากระเทียมหอมแข็งแรงกว่า
ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านท้องนาหน้ามน ลงไฟแดงส่งสีแสงชาวนาเขียวลุ่น พาไปรดน้ำมนต์ ล้างข้าวดาว
ตกแต่ไม่ผ่าน พอออกไปเนี่ยเขาฝึกกันเหนื่อยเขาก็เจ็บทุกคนน่ะ ใช่ไหม แล้วทำไมอ่ะไอ้พวกนั้นเป็นวัวเป็นควายไง เขาอดทน มันนี่ฝึกเพื่อให้เกิดความอดทน แล้วเราไม่อดทนเลยได้ไงเจ็บหน่อยก็ได้เอาว่ามันลองดูสิ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง เอา เราเข้าใจ เจ็บขาตรงไหน แล้วเองไม่สบายโน่น เป็นไร รองเท้ากัด
มันอยู่ท่าคว่ำอยู่ท่าคว่ำ มา หมดจับแถว นะครับคนไม่กี่คนนะครับพาเพื่อนเดือดร้อนหมด นะ ไอ้ธุรการแค่นี้ครับง่ายๆเรื่องระเบียบแถวนะถ้าท่านทำตรงนี้ไม่ได้นะครับอย่างอื่นมันไปไม่ได้ นะ ไม่ใช่ฝึกรบพิเศษถ้าบอกว่ารบพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะมีให้อีกอย่างหนึ่งนะแขนงหนึ่ง นะครับฝึกตรงนี้ระเบียบแถวชิดตรงนี้นะครับง่ายๆเปิดแถวสำหรับเป็นกายบริหารเช้าๆนะอากาศสดชื่นมันทำให้อารมณ์บูดกันหมดนะ มันไม่ตายหรอก นะหมดตัวเล็กนิดเดียว ทั้งหมดนะครับทั้งหมดนี่ จันเอา เสียงมีแค่นี้เลยเสียง นะ นี่ จัดเอา ส้นเท้าชิดติดกันสลันหน้าทางไหน แล้วผมจะขอดูนะครับ พอเคลื่อนที่อีกครั้งหนึ่งจากแถวยังไม่ได้เรื่องอีกนะตอนนี้ระเบียบแถวยังอยู่ดีแล้วนะครับต่อไปกลิ้งทางขวา ทางขวาสี่รอบเอาผิดจุดทางซ้ายสี่รอบ ตั้ง สี่สี่สี่ทวนด้วยทวนด้วย หมดจัดแถว มันได้ไหมเป็นแถวเป็นแนวไหมนะครับ ยกแขนขึ้นมายกแขนขึ้นมาสองช่วงแขน โอ้ยมันยากเย็นแท้พ่อเอ้ย ตาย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  ให้ไวให้ไวไอ้ท้ายแถวไอ้ลูกกระเปียกทั้งหลายอ่ะ กูสุนเหยียบมันหน่อยดิ กระตุ้นมันหน่อยดิ อย่าให้ผมลงไปนะ ผมไม่สนนะครับ นะครับเวลาธุรการตรงนั้นของท่านก็จะหมดไปนะครับมันก็จะเบียดไปเบียดเวลาเอาพักผ่อนเวลา อาบน้ำของท่านนะ ห้ายก นะครับถ้าทำดีผมผ่านให้ทำไม่ดีผมซ้ำเรื่อยๆจนกว่าจะดีทราบ ห้ายก มั่ว ผมสั่งคนคนเดียวกันนะครับเครื่องเสียงก็ออกจะดังผมก็เสียงดังอยู่แล้วนะ ยังไม่พร้อมกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่ทำมามีค่าเท่ากับศูนย์นะไม่ผ่านให้15 ยก นะ ถือว่า นะครับไม่เป็นไปตามคำสั่งนะครับ ง่ายๆสั่งให้ไปทำงานเนี่ย ไปอีกอย่างทำอีกอย่างได้อีกอย่างนะครับของง่ายๆแค่นี้ หลับหูหลับตาทำบางคนก็หยุดบ้างไม่หยุดบ้างทำบ้างไม่ทำบ้าง นะครับ ให้มันมีสมาธิมีสติเลยครับเงยหน้าขึ้นมา นะครับไอ้แค่นี้แหละครับคนเป็นร้อยนะครับต่อไปแก้ไขเรื่องเสียงถูกต้องพร้อมเพรียงเสียงดังทราบ นะครับง่ายๆนะคุยกันง่ายๆนะครับอย่าให้เป็นอื่น นะเดี๋ยวมันจะมีต่อมาเรื่อยๆแล้วมันจะไม่รู้จบนะครับต่อไปชักเท้าไปด้านหลัง เป็นท่าพุทอัพ นะครับไม่โด่งไม่แอนนะไม่โด่งไม่แอน อ่ะ กระโดด jumping jack นะครับ
ไอเดียมึงนะทุเรศไอเดีย